ปางนั้นยังมีครุฑราชสุริยชาติลำสกุลปาก สาง สถิตสถานพิมานรัฐรมยา ยอดมหา พฤกษา สิม เพีย ในเชิงเขาเมรุราชบรรพต ปรากฏด้วยกำลังปัก เสีย บินหนักกวักละโยดด้วยฤทธี อาจจะข้ามนาทีสีทาน ดอน ประกอบด้วยมนตรามหาเวททั่วประเทศเกรงจบ สยบ สยอน เคยเที่ยวเล่นเป็นสุขทุกนคร สถาพรภูลสวัสดิ์อยู่อัต ตรา กับบรมพรหมทัตปินทเรศ เคยประเวท ทรงสกากันหนักหนา ถ้อยทีมีชัยและอัปรา ก็ปารบเพื่อจะทรงสกา กร ออกจากพิมานรัฐเรื่องรองผาดพยองพยานคืนเว หน ข้ามหาสาคเรศวังวน ก็ลุโดนแดนราชธา นี ลงยังรุกพระไส บาย ชิด นิมิตกายกลายเพศจากปาก เสีย เป็นมานพเศร้าภาคโซพี จรลีหน่วยนาดดำเนิน มา ข้าว พาราณสีบุรีเรื่อง ชำเลืองแลแปลพักสาย หาง อนารีตามรวดรัฐยา ใครปะตามานพ ก็โศบเมื่อใจ คราน ถึง เข้าท้องพระโรงทาน อาการมิได้พรันหวัน ไหว กรุงกษัตริย์ทัศนาก็แจ้งใจ บรรหารให้นางอาจอ่าน บวร จึงตรัสเรียกสกานั้นมาทรง กับองค์สุบรรณราชสโมสร มานพเดินหลบไม่รบร้อน แล้วทับถอน ผ่อนแพ้กันราย ครา